อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ บางพานชาแนลค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ช่วยแชร์ไปทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะคะ หนูขอความช่วยเหลือ เนื่องจากพ่อของหนูถูกทางกองทัพธรรม ทนายอนันตชัยฟ้องข้อหาหมิ่นพรบคอม ซึ่งพ่อของหนูได้ชี้แจงขอโทษไปแล้ว หนูขอความเมตตาจากทุกๆท่าน พ่อของหนูเขาไม่ได้มีเจตนาจะหมิ่นประมาท เพียงคลิปติดกระแสก็ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ พ่อหนูมีการศึกษาก็น้อย ฐานะก็ยากจน ทำคลิปเพื่อสร้างรายได้ เลี้ยงครอบครัว หนูจึงมาขอความช่วยเหลือจากผู้มีความรู้ พ่อหนูไม่มีเงินหรือทุนสำหรับจ้างทนาย พ่อหนูเป็นอิสลาม ไม่ได้ไปเข้าข้างใคร เป็นคอนเทนต์ เป็นคลิปที่ดัง เลยมาทำ พ่อดูคลิปสั้นๆ เลยมาพูด วอนท่าน FC ทางกองทัพธรรม เห็นใจพ่อหนูด้วย พ่อหนูขอโทษแล้ว และหนูกับครอบครัวขอโทษ ณ ตรงนี้ด้วยนะคะ หนูสงสารพ่อ สงสารแม่ ณ ตอนนี้ไม่เป็นอันกินอันนอน มีผลกระทบกับครอบครัวของหนูมากๆ ค่ะ อ้อนวอนท่านผู้มีเมตตา ช่วยพ่อหนูทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เบอร์โทร 0646830267 หนูวอนผู้ใจดีนะคะ อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ